ทวันพี่ทวันยังว่างพี่
พอไปไร
ไป ดูฟัง
สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านากันทุกๆท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีใน อี พี นี้เนี่ยเราก็จะไปตามหาน้องวอร์มกันนะพี่ พี เอฟ ซี ซึ่งวันนี้ก็มีน้องเฟิร์สนะครับน้องบาสต้นมันแล้วก็คุณพ่อของผมเนี่ยนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปช่วยกันนะบาสนะเข้าไปช่วยกันตามหา
มันเลี่ยงคือกันเลยพี่อะ
นะครับพี่ พีเอฟซี ก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกผมก็จะขอตัวเนี่ยไปตามหาน้องวอร์มกันก่อนนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกผมในไอคลิปนี้ด้วยนะครับ พี พี เอฟ ซี ยังไงเนี่ยผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกผมเนี่ยได้ถ่ายคลิปด้วยนะครับ พี พี เอฟ ซี ก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราเดินทางไปตามหา น้อง เอ่อน้องวอร์มกันเลยดีกว่าครับ พี พี เอฟ ซี พร้อมยังต้นมัน
พร้อมแล้วครับ
ไป
ไป
ไปครับ พี พี เอฟ ซี เดี๋ยวคือฝนก็ตกด้วยนะผมไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย น้องวอร์มเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคือตอนนี้ฝนตกน้ำมาแรงมากๆเลยนะครับไม่รู้ตอนนี้เนี่ยน้องวอร์มจะหนาวหรือว่าจะเปียกหรือว่ามันจะเอาไปเก็บไว้ที่ ไม่เปียกนะคือเป็นห่วงพอสมควรนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเราเดินทางกันเลยดีกว่าครับไป โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเลยดีกว่าเนาะต้นไม้เฟิร์ส
ครับ
เดี๋ยวมีดมาป่ะ
โอเคโยเบนะ
ไป ดูน้ำดิฝนตกจนน้ำมาน้ำป่าไหลแล้วอะ กลัวน้องวอร์มเนี่ยจะ ไม่สบายเอานะ ดู ดูดิ น้ำป่าลากมาเลยนะ พี เอฟ ซี ดู ไปเดี๋ยวไปตามรีบไปตามหาน้องวอร์มกันนะครับ
ขนาดอยู่บ้านยังหนาวเลยพี่
เนาะ
แล้วน้องวันจะหนาวไหม
พี่ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราพูดนะสีเหลืองคือเยอะเนี่ย
เดี๋ยว
ตอนนี้พ่อผมก็รออยู่นู้นแล้วนะพ่อ ไป ตอนนี้พ่อผมก็รอแล้วนะ พี เอฟ ซี ประมาณ ไป ไปช่วยกันตามหาไอ้วอร์มพ่อ พ่อ ไป น้องวอร์ม ไม่สบายแล้วมั้ง นี่ นี่นะ พี พี เอฟ ซี คุณพ่อของผมนะ ฝนตกอยู่ด้วยน้องวอร์มหนาวแล้วมั้ง ฮะ คือตอนนี้เดี๋ยวพ่อผมก็จะไปช่วยตามหานะ พี เอฟ ซี คือเดี๋ยวเราแยกย้ายกันตามหาเลยนะ
โอ้บ้าไม่
คนละ
ผมไม่รู้
คือน้องเฟิร์สเจอไฟอะไรไม่รู้นะใช่ป่ะเฟิร์ส
ใช่
เจอไฟทางไหน
นู่นเลย
คือน้องเฟิร์สเจอไฟแล้วนะ เอฟ ซี มีใครฟังสายกันเลยวะ มาทางนี้เลยแยกย้ายกันตามหาเลย บ้านมีรองเท้ายังไปฝั่งนู้นเลย แยกย้ายกันเลย กระจายกระจายกันไป เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ดูดิ
เฮ้ย เอ็งล็อกดิ เมื่อมันจะมางัดอีกแล้ว เมื่อน้องเก็บของจะมาโดนงัดอีกแล้วนะ
ไม่มีกุญแจ
เออเก็บไว้ไงเออเนี่ย ไปวัด เอ็งเจอไฟทางไหนเฟิร์ส
มันไฟทางนู้นเลย
คือแยกย้ายกันเป็นจุดๆแล้วนะ
แต่ผมไม่แย่งนะพี่ผมเสือโดน มันมันกัด
แต่ว่าน้องเฟิร์สเนี่ยเดินกับผมนะ เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์ส ไฟไฟ ใช่เปล่า เจอแล้วเจอไฟเจอไฟ อะไรเบิร์ด เจอแล้ว ปิดไฟปิดไฟ เจอแล้วเจอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวมันได้ยิน คือตามหากันกลางฝนเลยนะ
เออฝนตกแล้วไปไหวเปล่า
ฮะ
ฝนตกขนาดนี้ไปไหวเปล่า
ไหวดิ
ทำเพื่อน้อง
อ้าวไปเลย
ทำเพื่อน้อง
ไหวก็ไป ให้ผมว่าต้องการฝนตกเกียร์มาแล้ว
น้องวอมนี่คือพ่อผมรักมากเลยนะ พี เอฟ ซี คือแบบอยู่กับพ่อผมเลยพ่อผมเนี่ย คือตอนนี้เลี้ยงดูไปเลยก็ว่าได้นะค่าขนมไปโรงเรียนเนี่ยคือ พ่อผมคนเดียวแล้วตอนเนี้ย ปิดไฟปิดไฟปิดไฟหมด ถือกล้องให้พี่คนหนึ่ง โชมีดอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้มาเหรอ
โอดี้อยู่เว้
แกคนดูเฟิร์ที่ผา
มีอยู่เป้าเนี่ย
เบาๆตรงนั้น
เดี๋ยวนี้ต้องรีบเลยเดี๋ยวเสียป่ะ
เพราะ มาก็เยอะ เดี๋ยวเรามาช่วยกัน นะ ก็ตอนนี้ผมจะให้พ่อผมเนี่ยเป็นคนดึงน้องวอร์มกลับมานะแล้วผมจะปั๊มกับโจรป่านะ
อ๋อ เมื่อยังอยาก อืม
นานเยอะ อืม
หยุดปล่อย ปล่อยเฮ้ยขาดีขาติดแค่ ปล่อย
เฮ้ยพี่
ขาดีเลยยี่ เฮ้ยไป
โอ้ย
เดี๋ยวเวลาเที่ยวมอง
มีเชือกเปล่า
ไม่มีพี่
ทวันพี่ทวันยังว่างพี่
พอมาช่วยหน่อย
น้องวอมไม่อยู่เลยทุกคน
ระวังโดน ระวังโดนมีด
โอ้โหคุยไม่ได้ว่ะ
พี่เรียนแล้ว น้องวอมเรียนแล้ว
ในในเยอะเว้ย ในเยอะว่ะ โอ้ย โอ้ยดูฟังเว้ย โอ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ย
เฮ้ย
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 ไป
อย่าทำลุงนะเว้ย
พอไปไร
ไป ดูฟัง
ตบด้วยรองเท้านะ
แล้วมึงจู
เออดูฟัง ช่วยกันชุบสิ
มาลูก
มึงยอมมอบตัว
ถึงใส่ถุงกัน
เดี๋ยวใช่นะ
เป็นไงวะ
พอเป็นไรมั้งดูพอก่อนดิ
ไปลองล่าง
มายากไปถูก วอเป็นไงบ้างพอเป็นไร ขาบวมเลยเหรอ
พอดูอ่ะบุ
เฮ้ย
ขาบวงเลยครับ
ขาบวมก้อนเบลเลอเลย
โอ้
ผมเนี่ย คือข้าวบ่มก้อน
พอโดนตรงตรงขาด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เจ็บเปล่า
เจ็บเหมือนกันครับ
โอ้พี่ผมต้องตายแล้ว
ถือถือ บายบายจับให้ได้เลย เฮ้ยถือกล้องให้หน่อย ประมาณก็ได้ โดนแล้วโดนแล้ว มันโดนแล้ว ไปตีโดนมือแล้วนะพี่เพียเฟ ไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยจับได้แล้วเร็วช่วยกัน
ไปไป
มาลบ ลบเอาจับมันอยู่
พอแล้ว เรียบร้อย มีจากมือมาเอาออกยัง
มีดมีดมีดแขนเดืออยู่ ทิ้ง เอาไงดี
จับส่งตำรวจไหม
มีเยอะมีเยอะกันละ ขึ้นมาขึ้นมา
น้องวอนไม่ต้องเฮา
ขึ้นมา ขึ้นมา
งอมไม่ต้องเข้า นี่เป็นเด็กอยู่
ไอ้ว่าไม่ต้องไปแล้วเพื่อเพื่อเอาออกมา
แล้วไม่ได้ชุบละ
ระวังระวังระวังกัน
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไปไม่ถูกมันไม่มีไฟฉายไปได้จับดิ มาไฟฉายมา ไปไหนแล้ววะ เย็นได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย
ไปได้แล้ววะ เฮ้ย
ตะลานตะลาน ดูได้แยกไว้
ไอ้วอมไม่อยู่ข้างหลัง
พอระวังพอเปิดไฟฉายไว้ส่งมัน
เดี๋ยวไปชูเขาละ ไปชูเขาละ
เนี่ย
เพื่อนเอ่อโยชุเลเคอร์นะ ทำไรบัส
เอาเบิร์ด
แล้วศึกพี่บาสกับศึกโจรป่าครับ พี่บาสเอามันพี่
เอาเลยบัส
อย่าไปยอมมันพี่
เกตใจได้โย การเฉพาะยี บัสออกมา ระวังระวังวอม
ครับ
ดูน้องวอมมันด้วย
แล้ววอมไม่เป็นไรครับ
ไม้กูแข็งกว่าว่ะมีดกูโยนให้ใคร
เร็ว วอม
ครับ
ตัวเปียกหมดแล้วล่ะ
ใครช่องวะไม่เจ็บ
น้องวอมก็ไข่ ไข่ลูกเพอคนเนี่ย
เยอะตาไว้ไม่อยาก ไข่ใส่มอ
อืมเหนื่อยได้
ไข่ใส่
ดูชั่วโมงนะดูเบา
ใครใส่
ใครจริงๆตากูยังมีแล้วแล้วมึงแล้วมึงเยอะเนี่ยดูเองใช่ไหมดู
คือน้องน้องก็คุยอะไรก็พอไม่รู้นะ
ใครใส่ใคร
ใจใจ
อืม
เบาๆ โลจะซาเวมีใครรู้ไส้นะ เป็นไรวอมไม่ต้องร้อง น้องวอมเป็นไรไม่รู้นะเหนื่อยเหนื่อย
ข้าว
ฮะ
ฮะ
หิวข้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออ
เบิร์ดออก
บัสดูดิ
ตกใจพี่ มันก็มา ตอนที่เราเผลอเลยนะ
มา อีวะ
เข้ามาดิ
เข้ามา
เดี๋ยวมีเสือ ดีดองได้ ใครนะ ในดีดองในอยู่เชียวจะใส่ใคร
พี่พี่โดนนังเบา
ใครแล้ว มึงโดนปะ
กูไม่โดน
ไอ้วอนมันหิวข้าวเปล่าวะ
วอเป็นไงบ้าง
หิวข้าวเปล่าหิวข้าว
ฮะ
ฮะ
หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
เฮ้ยนี่ของใครวะเบิร์ด
เออมาละมาละ
เนี่ยพอเก็บได้อะ
พอเก็บแล้วนะ
ของไอ้วองว่ะที่มาหวานแล้วมั้ง
ไม่ใช่ของโจรนะดิ
ไม่ใช่อ่ะเออของโจรบ้าง เนี่ยน่าจะใช่
ของโจร
เนี่ยเออเนี่ยพ่อ พ่อถือมาพอดีเลยพ่อ เนี่ย
ถอยมาถอยออกมาเบิร์ด
มึงดูนี้ด้วย
มึงเห็นไหมมันถืออะไรเนี่ยยาวเฟื้อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยถอยดิพอวิ่งเข้าไปเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โคตรยาวเลย
มันตัดได้ไงวะมันไม่มีมีดเนี่ย
โคตรยาวอะ ระวัง ใคร
เฮ้ยเฮ้ยพี่บาสพี่บาส
แค่เดินมิเซอร์เอ้ย
มา
ไม้ยาวที่ได้
ระวังระวัง
มันมัน
วอม ไปค่อยๆเดินกลับไปเรื่อยๆ
ไปเบิร์ดถอย
เร็ววะ
ถอยไปเรื่อยๆ ลองที่เพอฉี่ใจใจใจลองที่เพอไงโอ้ปะเนอะ ลองที่เพอ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไร
ลมเวลา
ไม่มีแรงแล้วเหรอ
ครับ
หิวข้าวเหรอ
ที่เคยดิสทู
ลองที่เพอจองจองนะเบลลองที่เพอ
ดูอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ไปดิไปดิ
ผมที่เธอเธอเชิญอ่ะ
ไปเร็วดิโจรป่าตามตู้นายอยู่
มีประเทศไหนนะ พอถามพี่ไอจีโย
ขี่วะ
ก็ได้ปะ
แล้วมันจำมันตามตัวมาติดๆเลย กูไม่ให้ มันกำลังนั่งดูดเลยนะที่พวกผมไปมันแกที่ผมเข้าไปแชะเด็กกับพ่อ
เออเอาโยเอาโยเอาโย
เอาเฟิร์สถือไม้พี่นะ
พาเธออยู่ เดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวฟ้อง
คือมันตั้งกันไม่ไกลจากที่นี้เลยนะ
มาเบอร์เยอะนุกไกครับพี่เซลวอร์มถือไม้พี่นะ
กลุ่มโจรนะนะ
ไม่พาเธออยู่
กะลูเออเออกะลูเออเออ
วอม ไปเร็วดิ พอเร็วๆ มันตามมา
เฮ้ย
เร็วเร็ว
เบิร์ดเร็วเบิร์ดเจ็บขาเว้ย เฮ้ย
พอพอ เอาปืนมาเอาปืนมาใจ
กูไม่กลัว
ใจกูมีปืนนะ กูยิงนะ เพราะ เนเบอร์วะเบอร์เบอร์ ไปเอามาดิเพราะ ไปไหนแล้ววะ
เบิร์ดเดี๋ยวพ่อไปเอามาให้ลูกนะ
แกแกเลยยอ แก แกนะ ดูเพียงเดียวจูยา คือมันเข้ามาแล้วนะ บาส มึงโดนกูยิงนะ
เฮ้ยมันเอาไม้อีกแล้วเพ่ กูบุดยาเลย
พอเร็ว เร็ว
มันมันนี่
ไอ้บาสเร็วเอาของที่พ่อมาจุดเลย พอขาเจ็บนะ
เอาเบิร์ด ดูแค่สิวะ ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวฟังเฉย
นะ
จุดไป
อยู่เพื่อน
จุดเลยนะ
จุดเลยจุดเลย
อยู่
มันนี่นะ ใจ มึงอยากโดนอีกไหม
พอมีอีกไหม
ไม่มีแล้วหมด
ไปกล้องเลยดิ โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวช่วยมาเมื่อเลิกเออคุย
เบยเอาใจ นี่ละ
ไป เบิร์ด
อันนี้
ไปพาน้องวอมกลับไป
ไปเดี๋ยวฮะ
โอเคครับพี่เอฟซีขออนุญาตพาน้องวอมกลับไปก่อนนะ
โอเคครับขออนุญาตพาน้องวอมกลับก่อน
ครับเดี๋ยวไงเนี่ย ผมเนี่ยจะขอพาน้องวอมเนี่ย ไปกินข้าวก่อนนะ คือน้องวอม ยังไม่ได้กินข้าวมาเลยนะ น้องปวดท้องแล้วก็ไม่มีแรงแล้ว วอม คือ หิวข้าวมากเลยอ่ะน้องวอมบอก ผมก็ได้กลับมาที่แคมป์พอแล้วนะ
มาเด้ออยู่
วอมหิวข้าวเปล่า
หิวครับ
ฮะ
หิวครับ
คืนนี้น้องวอมหิวข้าวมากนะ พี เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตพาน้องวอมกลับไปกินข้าวก่อนนะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะครับ พี เอฟ ซี โอเคครับยังไงผมขออนุญาตลา พี เอฟ ซี แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ